สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะพบกับผมอีกครั้งใน xdoc กับ xdoc Channel นะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวประวัติความเป็นมาของฮีโร่ใน Garena ROV นะฮะ ซึ่งตัวแรกที่ผมเลือกนะครับเป็นใครไปไม่ได้ครับต้องเป็นตัวแรกของเกมนะฮะตัวน้อยกรอยใจของเราตัวนี้ครับ Valhein หรือ Van Helsing นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เรามาดูกันเลยครับว่าเขาเป็นอะไรเขาเป็น carry นะครับ ตำแหน่งเนี่ยเป็น carry นะความจุดเด่นของเขาเรามาดูนะครับข้างล่างครับพลังชีวิตเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าพลังโจมตีนี่เยอะมากครับส่วน after skill นะฮะแล้วก็ความยากเนี่ยก็ประมาณ1/4ครับไม่ค่อยอะไรมากนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยคือผมว่าทุกคนต้องเล่นโปรนะครับคนที่เล่น ROV นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่เราใช้ tutorial นั่นเองนะครับซึ่งในความคิดเห็นของผมเนี่ยตัวนี้ผมชอบเพราะว่าหนึ่งเล่นง่าย skill ใช้ง่ายครับแต่ว่า มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่าจะเห็นได้ว่าเลือดหรือพลังชีวิตเนี่ย น้อยมากนะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับเป็น costume ที่2นะครับเป็น costume อันนี้เป็น costume แรกนะเห็นว่า จะเป็น costume แรกที่เราได้นะครับ หล่อๆกันเลยฮะซึ่ง costume นี้เนี่ยก็ Van Helsing นะครับเป็นนักล่าอะไรนะ นักล่าแวมไพร์ หล่อมากโอ้โหดูข้างหลังดิแต่ส่วนตัวผมชอบอันนี้ที่สุดเนี่ยเพราะว่า ชอบชุดเนี้ยเท่สุด อ่ะพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า story เนื้อเรื่องของ Van Helsing หรือ Valhein เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
ข้าเคยเป็นความหวังเพียงหนึ่งเดียวของมนุษยชาติในสงครามแวมไพร์ที่ยาวนานร่วมศตวรรษ
Valhein ไม่เคยเชื่อเรื่องแวมไพร์จนกระทั่งเขากลายเป็นนักล่าแวมไพร์ เมื่อเขาเดินทางไปยังโรมาเนียเพื่อรับมรดกจากบรรพบุรุษ Valhein ก็ได้ประจันหน้ากับดรักคูล่า การขาดประสบการณ์ในการรับมือกับสัตว์ร้ายแห่งรัตติกาลเหล่านี้ส่งผลให้ภรรยาของเขาต้องจบชีวิตลง เหตุการณ์นี้ได้ทำลายชีวิตของ Valhein และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขามีแต่ความต้องการที่จะชำระแค้นของตนต่อเผ่าพันธุ์แวมไพร์
ข้าขอสาบานในนามของพระเจ้าว่า ข้าจะกำจัดอำนาจมืดบนโลกใบนี้ไปให้หมดสิ้น และจะต่อกรกับแวมไพร์จวบจนลมหายใจสุดท้าย
คำปฏิญาณนี้คือทุกสิ่งที่ Valhein ยึดมั่น เขากลายเป็นบุรุษที่มีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวคือการล้างเผ่าพันธุ์แวมไพร์ซึ่งเขาก็ทำได้เช่นนั้น ทันใดที่แวมไพร์ตัวสุดท้ายล้มลงแทบเท้าของเขา Valhein ก็ได้รู้สึกถึงความว่างเปล่า เขาได้ยินเสียงเรียกแห่งสวรรค์ว่า เจ้าได้ทำสิ่งที่ไม่มีมนุษย์ผู้ใดทำได้ แต่ความมืดมิดที่เจ้าได้ต่อสู้นั้น มีอยู่ในรูปแบบมากมายและแวมไพร์ก็เป็นเพียงรูปหนึ่งเท่านั้น เสียงเรียกจากบรรพกาลนี้ทำให้ Valhein รู้สึกฮึกเหิม เสียงนั้นได้กล่าวต่อไปว่า ครานี้เจ้าจะต้องเผชิญกับพลังและความโหดเหี้ยมของปีศาจที่แท้จริง แต่จงอย่าได้กลัว เพราะเจ้า จะกลายเป็นนักล่าปีศาจ อ่ะ เป็นไงบ้างครับ story หนักๆนะครับตอนนี้ผมมาดู skill นะครับ Bullet Storm นะครับ เป็นท่า ulti นั่นเองฮะ ก็ปล่อยกระสุนนะครับ เสียหายเป็นเวทนะฮะ ก็จะมี3เลเวลนะครับ เพราะว่า ulti ของแต่ละตัวเนี่ยจะมีแค่3เลเวลเท่านั้น อันนี้เป็น skill นะฮะ เป็น Cost of Death นะครับ ตัวนี้หนักๆก็คือจะเป็นเวทกับ Control นะ เวทกับควบคุม คือนอกจากโดนความเสียหายแล้วเนี่ย จะ stun ศัตรูได้ด้วย ก็ทำให้เขาเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ เคลื่อนไหวเร็วขึ้น 25% นะ เป็นเวลา 2 วินาทีโอ้ สุดยอดนะฮะสำหรับ skill นี้อันที่ 3 Bloody Hunt นะฮะ คือตัวนี้เนี่ยก็จะคล้ายกันนะครับ แต่ว่า จะเน้นเสียหายเวทนะครับ 190 นะฮะ แล้วก็ทำให้ อะไรนะ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะของเราใน 25% ครับ เป็นเวลา 2 วินาทีครับ แล้วอันนี้จะเป็น skill ติดตัวนะฮะ ก็ทุกการโจมตี 3 ครั้งแบบธรรมดาเนี่ย จะสุ่มยิงจักรหมุนออกมานะฮะ โอ้โห ก็ตามฉบับของ Valhein หรือ van helsing นะฮะเป็นไงกันบ้างฮะสำหรับ van helsing ที่ผมมารีวิววันนี้นะครับ ก็จะเน้นประวัติเป็นหลักนะครับ เราจะได้รู้นะความเป็นมาของตัวละครแต่ละตัวเป็นยังไง โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาตัวไหนมารีวิวเนี่ย ต้องคอยติดตามกันนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ